limbus company. 지켜야 할 사람을 지키지 못한 나는 무얼 되면 좋지? 네 놈은 알고 있나?
Ryoshu Blade Drifter of hongyuan ครับ เป็นตัวที่เรียกได้ว่าตอนมันมาใหม่เนี่ย คือ art มันดูเก่งมากๆเลยแหละเอาจริงๆ แต่พอปล่อย passive ออกมาให้อ่านเนี่ย
다 른 사람을 위해
ก็เรียกได้ว่าแต่ละคนนี่คือบู ตามๆกันครับด้วยของตัวผมด้วย
홍 원 천장 님에 달 린 저 가 짜 조 명이 꺼지고
เนื่องจากเจ้าเรียวชูตัวเนี้ยมันตี Rupture ฮะ มันซ้ำเหมา <laughs> เขาก็เลยคิดว่าไอ้ตัวนี้มันกระจอกแน่เลย แต่มันไม่ได้ตีแค่ Rupture นะครับ มันยังตี point อีกด้วย
이번
แต่เลขอย่างคือไอ้ตัวเนี้ยมันมี passive เล่นกับล้อของหยวนฮะ แต่ passive มันเล็กน้อยมาก ผมเลยคิดว่าถ้าจะเล่นกับล้อของหยวนจริงๆอ่ะ
너를 꼭 살린
เล่นเหมาน่าจะคุ้มกว่านะฮะ
만족스러운 얼굴은 아니고 나도 알고 있다. 썩 좋은 결과는 아니니까.
เรามาดู passive skill ของเจ้าเรียวชูตัวนี้กันดีกว่าครับ
기대하진 않
เป็นตัวแพ้ฟัน ตีแทง
앞으로
และตี Rupture กับ Poise ฮะ แต่อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าไอ้เจ้าเรียวชูเหมาเนี่ย
칼 을
มันตี Rupture อยู่แล้ว แถมมันยังแปะ Rupture เก่งกว่าตัวนี้อยู่แล้วล่ะแปะเลขหลังอะนะเพราะตัวนี้มันแทบไม่แปะเลขหลังเลย
홍원 천장님에 달린 꺼지
คือเรียกว่าเป็นตัวระเบิด Rupture เลขหลังได้อย่างเต็มปากเลยก็ว่าได้ครับ
기대하진 않아.
แต่ว่าในด้านของ Poise เนี่ย ผมขอบอกตรงๆเลยนะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเกินคาดมากครับ คือมันมันเก่ง Poise มากคุณ แต่แบบนะ
홍원 천장님 에 달린 저 가 짜 조명이
ด้วยความที่ตัวมันยื้อ point ค่อนข้างยากครับ เป็นตัวที่ต้องเล่นยื้อนิดหน่อยก็คือ ต้องแบบเลี้ยง point ดีๆหน่อยแล้วเล่นเลขหลังดีๆหน่อย
앞으로
ซึ่งตัวมันเนี่ยสามารถเก็บ point ได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ แบบผมเล่นแป๊บเดียว ยี่สิบ สามสิบ แล้วอะ point เลขหน้านะ คือมันเร็วมากเว้ย คือเก็บเร็วสุดๆเลยฮะ
가짜 조명이
แต่ข้อเสียก็อย่างที่ว่ายิ่ง point เยอะเนี่ย เลขหลังก็จะหายเร็ว เพราะว่ามันติดคีเลขหลังก็จะหายถูกไหม ซึ่งผมก็มีวิธีเลี้ยงคีให้มันแบบเลี้ยงได้ยาวๆเหมือนกันนะครับ ก็คือ
다른 사람을 위해
การใช้อีโก้อย่างทีราโคเจียกับอ่าไบออเซชันนะ
홍원 천장님 에 달 린 저 가 짜 조명 이
ซึ่งอีโก้ทั้งคู่เนี่ยสามารถเพิ่ม point ทั้งคู่เลย
그래
แถมมันก็
기대하진
มีแบบ passive เกี่ยวกับ point ด้วย ก็จะทำให้ตัวนี้เก่งขึ้นไปอีก ถ้ามีไอ้ทีราโคเจียกับไอ้ไบออเซชันนะฮะ
다른 사람을 위해 죽겠. 홍원 천장님에 달린 저 가짜 조명이 꺼지 켜지길
เรามาดูด้านความสามารถของเจ้าเรียวชูตัวนี้กันดีกว่าฮะ
실패
เปิดมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเจอ passive สุดโหดแล้วแหละแก เพราะว่าเจ้าเรียวชูตัวเนี้ย
반드시
ถ้าหากไม่ได้ run skill สามหรือว่าเพิ่งลงสนามต่อสู้มาใหม่เนี่ย จะมี passive ติดตัวอันนึงนะ ก็คือเป็น passive เพิ่มโล่ให้กับตัวเอง แถมไอ้โล่เนี่ยก็ยังจะเพิ่มเกราะให้กับตัวเองอีกนะ
반복할
ก็คือถึกขึ้น มีโล่ มีโล่ มีเลือดฟ้านั่นแหละฮะ
계속해서
แถมไม่พอฮะ ทุกๆ turn ที่ผ่านไปเนี่ยเจ้าเรียวชูตัวเนี้ยจะได้ point สามนะ ทุกๆ turn ครับ ได้ point เลขหน้าสามทุกๆ turn ยืนเฉยๆก็ได้ point ฮะ
너를 꼭 살 린.
แค่ passive แรกมาก็โหดแล้ว
만족스러운 켜지 를 반 복 할 때마다
ต่อมานะฮะไอเรชูตัวนี้เนี่ยมี passive passive หนึ่งก็คือการวิ่งไปตีฟรีหลังจากที่เพื่อนเนี่ยวิ่งเข้าไปตีก็คือเป็นการวิ่งเข้าไปตีตามเพื่อนนั่นเอง
할 때마다
แล้วก็ยังมี passive ที่แทบจะเป็น iconic ของเจ้าตัวตัวนี้เลย ก็คือ passive อย่างการเข้าไปช่วยเพื่อนตอนเพื่อนใกล้ตายนั่นแหละแต่มันไม่ใช่เข้าไปช่วยเพื่อนอะผมว่ามันเหมือนการเข้าไปแบบ ทำ damage ใส่มอนที่ตีเพื่อนแล้วมากกว่า เพราะว่า passive เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเพื่อนเนี่ย ถูกฝั่งตรงข้ามนะตีจนเลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับ หรือไม่ก็ ตาย <laughs> เจ้าเรียวชูตัวนี้เนี่ยจะวิ่งเข้าไป run skill สามใส่มอนตัวนั้นที่ตีเพื่อนเรานั่นเองฮะ แต่ว่าโควต้าเนี่ยใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งเกมนะฮะ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีโควต้าพิเศษ ถ้าสมมติว่าในในเกมนั้นน่ะเราใช้ท่านี้ไปแล้วเราใช้ภาษีนี้ไปแล้วถูกไหมแต่ว่าไอ้ The Lord of หงยวนหรือว่าหงลูกผู้ใหญ่บ้านเราอ่ะมันโดนตีแล้วมันใกล้ตายหรือมันตายเนี่ย มันก็สามารถ run ซ้ำได้อีกรอบหนึ่งนะเป็นโควต้าเสริมโบนัสอีกรอบหนึ่งนั่นเองฮะ
만족스러운
สุดท้ายนี้นะครับผมจะขอสรุปสั้นๆนะฮะ
그리 기분
เจ้าริชูตัวนี้เนี่ยไปทาง Rupture เนี่ยผมว่าอาจจะไม่รุ่งนะแต่ว่าถ้าเอาไปเล่นทีม Poise เนี่ยผมว่ารุ่งแน่นอนครับคือตัวมันเก่งมากเว้ย
다 죽겠지.
ซึ่งถ้าผมจะให้แบบแนะนำทีมให้ก็คงจะเป็นทีม Poise จ๋าไม่ก็ทีม Poise แทงก็ได้นะฮะแต่ถามว่าไปเล่นทีม Herrscher Pack ได้ไหม มันก็เล่นได้นะถ้าสมมติว่าไม่มีเรียวชูเหมาจริงๆสามารถเอาตัวนี้ไปแทนได้ไหมก็ไปแทนได้นะมันก็ไม่ผิดหรอกฮะเพราะตัวมันก็ถือว่าตี Rupture เหมือนกันละอะเอออย่างน้อยมันก็ เออทั้งคีทั้ง Rupture อะมันก็พอเล่นแทนกันได้อยู่ แต่นะผมแนะนำไปเล่นทีม Poise ดีกว่าฮะถ้ามีเหมานะแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเอาไปแทนได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
썩 좋은 결과는 아니네.
ซึ่งโดยรวมเนี่ยมันไม่ได้
난 돈은 안 받 는
แย่ขนาดนั้นนะผมว่ามันถือว่าเก่งเลยแหละฮะโดยรวมผมจะให้โอเคเต็มสิบครับผมก็คือจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้จะแลกก็ได้ไม่แลกก็ได้
그날
แต่สำหรับผมผมว่ามันโอเคเลยแหละฮะ อ๋อแล้วก็เราเซอร์ใหม่ฮะเราเซอร์พี่เลเฮง ขี้ล่อชิบหายเลยกะจะเก็บไปเปิดตู้อื่นเอาเราเซอร์มาล่ออีกละ
갖다 내진 않았겠지. 아니냐.